โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่องเอาไปประกอบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจัดส่งให้อีกทีหนึ่งตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์ ตัวนี้เป็น switching เนาะ ไฟออกสิบสองโวลต์เหมือนการใช้แบตเตอรี่ อ่ะ ก็สีแดงไปคีบขั้วบวก สีดำไปคีบขั้วลบ ใช้แบตสิบสองโวลต์นะ แล้วก็แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วนะครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที อ่ะ การทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือตัวนี้ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน ไฟแสดงสถานะสีเขียว มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ กรณีเราไม่ใช้แบตเตอรี่เนาะ ใช้แต่ไฟบ้าน เดี๋ยวผมทำให้ดู ตัวโยกมาฝั่งนี้ก็แค่ไม่ทำงานเนาะ สายดึงออกไปได้เลย แล้วก็โยกกลับมาใช้ในส่วนของไฟบ้านอย่างเดียวได้ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ ในส่วนของหม้อสแตนเลสและหัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย อ่า ตัวนี้ก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ในส่วนตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ แรงดันสูงหัวเร่งห้ามใช้เด็ดขาด ตัวหัวเร่ง อ่า ตัวแรงดันต่ำทางร้านไม่ได้แถมนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลย หรือว่าตามบ้านทั่วไปมีอยู่แล้วสำหรับวาล์วที่ใช้กับพวก อ่า เตาแก๊สอัตโนมัติ หรือว่าซื้อตามร้านแก๊สทั่วไปได้เลยครับ แล้วก็ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายเราก็ไม่ต้องสนใจครับ แต่ก่อนใช้งานเปิดให้สุดแบบนี้ มาดู การใช้งานครับ กดแล้วก็บิด ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ อ่ามาดู กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีเลยเห็นไหมครับ แล้วไฟจะลอย ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด ก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ แต่ถ้าไฟแรงไม่ไหม้ เน้นว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ออกเฉพาะวงนอก โอเคครับ